รวยปะล่ำปะเหลือ รวยระดับเจ้าสัวประเทศไทย จะมีทรัพย์สมบัติกี่แสนล้านล้าน ไปชมกันเลยครับ อันดับที่ แปด ตระกูลโอสถานุเคราะห์ เจ้าของอาณาจักรโอสถสภา ที่มีมูลค่าทรัพย์สินรวมอยู่ที่ เก้าหมื่นสามพัน ล้านเองจ้า เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่รวยคงที่รวยตลอดตลอดนะครับ อันดับที่ เจ็ด ประจักษ์ตั้งคารวคุณ เจ้าของธุรกิจในเครือ ที โอ เอ ที่มีมูลค่าทรัพย์สินรวมอยู่ที่ เก้าหมื่นหกพัน ล้านบาท เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่รวยเงียบ รวยแบบไม่โวยวาย เพราะปีนี้มูลค่าทรัพย์สินรวมแล้ว เพิ่มขึ้นกว่าปีที่แล้วเกือบเท่าตัวนะครับ อันดับที่ หก อัยวัฒน์ ศรีวัฒนประภา เจ้าของ King Power รุ่นลูก ที่แม้ว่าปีนี้ธุรกิจการบินจะกระทบระนาว แต่ว่ายอดทรัพย์สินของ King Power กลับคงที่ไม่สะเทือนเลยสักนิด เพราะมีทรัพย์สินรวม หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาท ด้วยธุรกิจในมือที่มากมาย ไม่พึ่งพาอาศัยสายการบินอย่างเดียวนั่นเอง อันดับที่ ห้า สารัตน์ รัตนาวดี ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ หรือที่เรียกให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เป็นเจ้าของ Gulf Energy Development บริษัทค้าพลังงานสัญชาติไทย มีมูลค่าทรัพย์สินที่เพิ่มขึ้น โดยรวมนั้นอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทเลยครับ อันดับที่ สี่ ตระกูลจิราธิวัฒน์ เจ้าของธุรกิจกลุ่มเซ็นทรัล ทั้งห้างสรรพสินค้าและโรงแรมที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาทายาทในตระกูลนี้กันเป็นอย่างดี ซึ่งปีนี้มูลค่าทรัพย์สินรวมตอนนี้อยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท อันดับที่ สาม เจริญสิริวัฒนภักดี เจ้าของไทยเบเวอเรจที่รวยขึ้นมาปีนี้กระโดดจากอันดับที่ สี่ ขึ้นมาเป็นอันดับที่ สาม ด้วยมูลค่าทรัพย์สินรวมอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ อันดับที่ สอง เฉลิมอยู่วิทยา เจ้าสัวแห่งวงการสปอนเซอร์นักแข่งรถอย่างกระทิงแดง ด้วยมูลค่าทรัพย์สินรวมทั้งสิ้น หกแสนสองหมื่น ล้านบาทกันเลยทีเดียวจ้า แม้ว่าทายาทจะขยันสร้างเรื่อง แต่ก็ไม่อาจเขย่าขาบัลลังก์เจ้าพ่อกระทิงแดงลงได้ เรียกว่ากระแสสังคมไม่มีผลต่อความล่ำซำของเจ้าสัวเฉลิมจริงๆ อันดับที่ หนึ่ง ตระกูลเจียรวนนท์ เจ้าสัว ซี พี ที่ไม่มีใครไม่รู้จัก ครอบคลุมทุกธุรกิจ อย่างเช่น เซเว่น อีเลฟเว่น เครือข่ายโทรศัพท์อย่าง True หรือห้างสรรพสินค้าอย่าง Makro และค้าปลีกอย่าง Lotus Lotus Express การดำเนินธุรกิจของเจริญโภคภัณฑ์นั้น เรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียว มูลค่าทรัพย์สินเกือบเกือบล้านล้านบาทไปเลยครับ